รุ่นใหม่ นี่คือ MH-F3786 ขาตั้งทีวีล้อเลื่อนมัลติมีเดียระดับพรีเมียมให้คุณหมุนจอภาพได้ทั้งแบบแนวตั้งและแนวนอน เคลื่อนย้ายไปมาได้สะดวกโครงสร้างแบบอลูมิเนียมอลลอยที่ปรับความสูงได้ทำให้คุณสามารถนำไปวางในพื้นที่ต่างๆ ได้ตามต้องการ หลีกเลี่ยงแสงจ้าที่น่ารำคาญหรือเอาชนะการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่มีข้อจำกัด ออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐานวีซ่าผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพดี MH-F3786 ขาตั้งทีวีล้อเลื่อนอย่างดีและทนทานรองรับทีวีที่มีขนาดสูงสุด 86 นิ้วน้ำหนักรวมไม่เกิน 50 กิโลกรัม ประโยชน์ของการติดตั้งจอสูงเหนือพื้นเพื่อมุมมองที่สูงขึ้น รูปลักษณ์ที่ดูเป็นมืออาชีพ ความปลอดภัยที่มากขึ้นสำหรับทีวีของคุณและอื่น ๆ รวมถึงมีความยืดหยุ่นและเป็นอิสระในการเคลื่อนย้ายโดยมีชั้นวางสำหรับแล็ปท็อป เครื่องเล่นบลูเรย์หรืออุปกรณ์ออดิโอวิดีโอ ดังนั้นทีวีและอุปกรณ์ต่างๆ จะพร้อมใช้งานได้ในทุกๆ ที่อย่างรวดเร็วและราบรื่นด้วยล้อโพลียูรีเทนแบบ Heavy Duty ล้อที่สามารถดูดซาบแรงกระแทกระหว่างทาง ทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับที่พักอาศัยสำนักงานการต้อนรับห้องเรียนและห้องประชุม และเพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้าอื่น ๆ คุณสมบัติเด่นของขาตั้งทีวีรุ่น MH-F3786 คือมันสามารถหมุนจอภาพได้ทั้งแบบแนวตั้งและแนวนอนได้ตลอดตามความต้องการ รองรับทีวีตั้งแต่ขนาด 37-86 นิ้วน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัม ปรับก้มเงยให้ได้มุมมองที่เหมาะสมตั้งแต่-10 ถึง+5 องศาโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ปรับความสูงได้ตั้งแต่ 1,200 ถึง 1,600 มิลลิเมตร ชั้นวางอุปกรณ์ออดิโอวิดีโอขนาด 400 คูณ 260 มิลลิเมตร รับน้ำหนักได้ 5 กิโลกรัม และปรับเลื่อนสูงต่ำได้ โครงสร้างผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยระดับพรีเมียม Cable Management ซ่อนสายไฟและสายสัญญาณไว้ภายในเพื่อไม่ให้ดูยุ่งเหยิงวุ่นวาย ล้อยางโพลียูรีเทนล็อกได้ 4 ล้อมีความทนทานสูงมีความคล่องตัวรวดเร็ว หูจับบนเสาเพื่อการเคลื่อนย้ายที่ง่ายและสะดวก รองรับรูยึดขาแขวนทีวีตามมาตรฐานวีซ่าตั้งแต่ 200 คูณ 200 ถึง 600 คูณ 400 มิลลิเมตร เยี่ยมชมสินค้าของเราได้ที่ www.vrnhd.com